สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูกังฟูอีกครั้งนะคะ ใน EP ที่แล้วครูพานักเรียนไปรู้จักกับคอร์ดของวงกลม และความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดของวงกลม และส่วนโค้งของวงกลมไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลม พร้อมทั้งนำไปใช้แก้ปัญหา ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายทฤษฎีบทเกี่ยวกับคอร์ดของวงกลม 2. นักเรียนสามารถนำทฤษฎีบทเกี่ยวกับคอร์ดของวงกลม ไปใช้ในการแก้ปัญหาและให้เหตุผลทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ
คอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลม เมื่อกำหนดวงกลมมาให้ โดยที่ไม่ทราบจุดศูนย์กลางของวงกลม นักเรียนคิดว่าเราจะหาจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ได้อย่างไร ในหัวข้อนี้นักเรียนจะได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดกับจุดศูนย์กลางของวงกลม ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาดังกล่าวได้ค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาวงกลม O ต่อไปนี้ จากรูปวงกลม O มีส่วนของเส้นตรง AB เป็นคอร์ด เมื่อลากรัศมี OA และ OB จะได้สามเหลี่ยม OAB เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ลาดรังสี OC แบ่งครึ่งฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะได้ว่ารังสี OC ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB ตามสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ จากการพิจารณาข้างต้นจึงกล่าวได้ว่าถ้ามีส่วนของเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางมาแบ่งครึ่งคอร์ด แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะตั้งฉากกับคอร์ด จากวงกลม O ข้างต้น หากเราลากรังสี OC มาตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB แล้วใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกับสามเหลี่ยม OAB ก็จะสรุปได้ว่ารังสี OC แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง AB ดังนั้นเมื่อมีส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากกับคอร์ด ส่วนของเส้นตรงดังกล่าวจะแบ่งครึ่งคอร์ดนั้น ถ้าหากลองพับกระดาษรูปวงกลม โดยพับให้แบ่งครึ่งคอร์ดพอดี และส่วนของเส้นคอร์ดที่แบ่งครึ่งก็ทับกันด้วย รอยที่พับได้จะตั้งฉากกับคอร์ดและผ่านจุดศูนย์กลางพอดี และเส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ดเส้นตรงนั้นก็จะต้องผ่านจุดศูนย์กลาง ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดและจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นไปตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ค่ะ ทฤษฎีบทที่ 1 ส่วนของเส้นตรงซึ่งผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมและตัดกับคอร์ดที่ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางจะมีสมบัติดังนี้ 1. ถ้าส่วนของเส้นตรงแบ่งครึ่งคอร์ดแล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะตั้งฉากกับคอร์ด 2. ถ้าส่วนของเส้นตรงตั้งฉากกับคอร์ดแล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะแบ่งครึ่งคอร์ด ทฤษฎีบทที่ 2 เส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งคอร์ดของวงกลมจะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น เราสามารถนำทฤษฎีบทข้างต้นไปใช้ในการหาจุดศูนย์กลางของวงกลมได้ดังนี้กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เป็นคอร์ดที่ไม่ขนานกันของวงกลมดังรูป เมื่อสร้างเส้นตรง L และ M ให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ด AB และคอร์ด CD ตามลำดับ จะได้ว่าเส้นตรง L และ M ตัดกันที่จุดจุดหนึ่งให้จุดตัดคือจุด O เนื่องจากเส้นตรงที่แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับคอร์ดของวงกลมจะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้น ดังนั้นเส้นตรง L และ M ต่างก็ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม และเนื่องจากจุด O เป็นเพียงจุดเดียวที่อยู่ทั้งบนเส้นตรง L และ M ดังนั้นจุด O จึงเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ค่ะ ครูมีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ข้อ 1 ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้1จุด แล้วนักเรียนสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดดังกล่าวได้กี่วง ข้อ 2 ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้2จุด แล้วนักเรียนสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้งสองได้กี่วง และข้อ 3 ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้3จุด ที่ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แล้วนักเรียนจะสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้ง3ได้กี่วง และสร้างได้อย่างไร นักเรียนลองหยุดคลิปวิดีโอนี้แล้วไปหาคำตอบก่อนได้นะคะ ถ้าหากได้คำตอบแล้ว นักเรียนลองมากดเล่นวิดีโอนี้ต่อ เพื่อมาดูเฉลยคำตอบจากคุณครูนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยข้อ 1 ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้1จุด แล้วนักเรียนสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดดังกล่าวได้กี่วง คำตอบก็คือ ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้1จุด จะสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดดังกล่าวได้มากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ เฉลยข้อ 2 นะคะ ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้2จุด แล้วนักเรียนสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้งสองได้กี่วง คำตอบก็คือ ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้2จุด เราจะสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้งสองได้มากมายนับไม่ถ้วน โดยวงกลมเหล่านั้นจะมีจุดศูนย์กลางอยู่บนเส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่มีจุด2จุดนั้นเป็นจุดปลายค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 3 นะคะ ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้ 3 จุดที่ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน แล้วนักเรียนจะสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้ง 3 ได้กี่วง และสร้างได้อย่างไร เรามาดูเฉลยนะคะ ถ้ากำหนดจุดบนระนาบมาให้ 3 จุดที่ไม่อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน เราจะสามารถสร้างวงกลมให้ผ่านจุดทั้ง 3 ได้เพียงวงกลมเดียวเท่านั้นค่ะ โดยสร้างได้จากดังนี้ 1. กำหนดให้จุดทั้ง 3 เป็นจุด A B และ C แล้วสร้างส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC ข้อ 2 สร้างรังสี2เส้นให้แบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง BC ข้อ 3 กำหนดจุดตัดของรังสีทั้งสองซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ให้ชื่อเป็นจุด O 4. สร้างวงกลม O ที่มีรัศมียาว OA OB หรือ OC ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างในการนำทฤษฎีบทข้างต้นมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างที่ 1 จากรูปกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB เป็นคอร์ดของวงกลม O AM เท่ากับ BM และมุม BOM เท่ากับ 65 องศา จงหาขนาดของมุม OAM มาดูวิธีทำกันนะคะ เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ AM เท่ากับ BM ดังนั้นมุม OMB จะเท่ากับ 90 องศา เพราะว่าเส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาแบ่งครึ่งคอร์ดจะตั้งฉากกับคอร์ดนั่นเองค่ะ จึงได้ว่ามุม OBM จะเท่ากับ 180 ลบกับ 65 บวก 90 เท่ากับ 25 องศา เพราะว่าขนาดของมุมภายในทั้ง 3 มุมของรูปสามเหลี่ยมรวมกันเป็น 180 องศาค่ะ เนื่องจาก AO เท่ากับ BO เพราะรัศมีของวงกลมเดียวกัน จึงได้ว่าสามเหลี่ยม AOB เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะเป็นบทนิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ดังนั้นมุม OAM จะเท่ากับมุม OBM นั่นก็คือ 25 องศา เพราะมุมที่ฐานของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 2 จากวงกลมที่กำหนดจุดศูนย์กลางมาให้ จงหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยม SET วิธีทำจากทฤษฎีบทที่ว่าเส้นตรงที่ลากจากจุดศูนย์กลางมาตั้งฉากกับคอร์ดจะแบ่งครึ่งคอร์ด ดังนั้น EA เท่ากับ AT เท่ากับ 1.2 หน่วย จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะได้ ST กำลังสองเท่ากับ 1.6 กำลังสองบวก 1.2 กำลังสองเท่ากับ 4 ST จึงมีขนาด 2 เนื่องจากส่วนของเส้นตรง ST และส่วนของเส้นตรง SE ต่างเป็นรัศมีของวงกลม ดังนั้น ST จะเท่ากับ SE ก็คือ 2 หน่วยค่ะ นั่นคือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม SET จะเท่ากับ 2 บวก 2 บวก 1.2 บวก 1.2 จะเท่ากับ 6.4 หน่วยค่ะ สรุปบทเรียนของวันนี้กันนะคะ ในบทเรียนนี้นักเรียนก็ได้ทราบความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดกับจุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นไปตามทฤษฎีบทต่อไปนี้ ทฤษฎีบทที่ 1 ส่วนของเส้นตรงซึ่งผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม และตัดกับคอร์ดที่ไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลาง จะมีสมบัติดังนี้ 1. ถ้าส่วนของเส้นตรงแบ่งครึ่งคอร์ด แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะตั้งฉากกับคอร์ด 2. ถ้าส่วนของเส้นตรงตั้งฉากกับคอร์ด แล้วส่วนของเส้นตรงนั้นจะแบ่งครึ่งคอร์ด ทฤษฎีบทที่ 2 เส้นตรงที่ตั้งฉากและแบ่งครึ่งคอร์ดของวงกลม จะผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลมนั้นค่ะ
เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียน ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปฝึกทำด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ส่วนบทเรียนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ